หลักสูตรการจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทานนะคะ เน้นการเรียนรู้และประสบการณ์ระหว่างเรียนนะคะ ให้คิดเป็นมีเทคนิคค่ะ แล้วก็มีกลยุทธ์อย่างมืออาชีพเพื่อสู่ความสำเร็จเลยนะคะ โดยการศึกษาเนี่ยเขาจะสร้างประสบการณ์จากผู้เชี่ยวชาญที่ประกอบธุรกิจค่ะ
สาขาวิชาการจัดการที่นี่เราเตรียมความพร้อม ทักษะและศักยภาพให้นักศึกษา เน้นกิจกรรม การปฏิบัติจริง และนำความรู้ในห้องเรียนมาประยุกต์ใช้จริง เน้นการสร้างเครือข่ายกับหน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชน เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนในการพัฒนานักศึกษา
มั่นใจว่าเป็นสาขาที่จบไปแล้วได้งานทำแน่นอนค่ะ
อาจารย์ประจำชั้น และอาจารย์พิเศษ ให้คำแนะนำและคำปรึกษาได้อย่างทั่วถึงค่ะ
ที่นี่เน้นลงมือปฏิบัติจริง มีรุ่นพี่ที่ดูแลรุ่นน้องดี และมีเครือข่ายที่เข้มแข็งครับ
เรียนจริง รู้จริง ทำงานได้จริง ประสบความสำเร็จจริง โอกาสอาชีพ โอกาสแห่งอนาคตรออยู่ไม่ไกล เราพร้อมส่งคุณก้าวสู่ความสำเร็จ อันนี้เหมือนกัน คณะบริหารธุรกิจคิดอย่างสร้างสรรค์ ทำอย่างมืออาชีพ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการคิดดีสังคมดีทางสถานีโทรทัศน์ TNN สอง ก็อีกครั้งนะครับสาระดีๆจากรายการคิดดีสังคมดีวันนี้ทางรายการคิดดีสังคมดีจะพูดในเรื่องของมิติทางการศึกษานะครับแน่นอนว่าโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงการศึกษาก็ต้องปรับตัวตามบริบทของโลกนะครับ โลกที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยหลายๆอย่างในเรื่องของวิชาชีพเส้นทางของอาชีพก็มีการเปลี่ยนแปลงวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็จะคุยในเรื่องของโลจิสติกนะครับแล้วก็ห่วงโซ่อุปทานก็เป็นหลักสูตรหนึ่งนะครับแขกรับเชิญก็ได้แก่ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรัตนาวลีไม้สักนะครับปัจจุบันท่านก็เป็นคณบดีคณะบริหารธุรกิจแล้วก็อีกท่านได้แก่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวรัญญาแก้วเชือกหนังนะครับก็เป็นประธานหลักสูตรการจัดการโลจิสติกส์และห่วงโซ่อุปทานนะครับซึ่งปัจจุบันก็ทั้งสองท่านก็อยู่มหาลัยเทคโนโลยีเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ ก็เรียกว่า มีอยู่ คำหนึ่งเรียกว่าโลกกว้างและโลกแคบในอดีตเนี่ย โลกโลกจะกว้างมาก ปัจจุบันเนี่ยโลกแคบนี่การไปมาหาสู่เนี่ยมันทั่วถึงทุกโลกแน่นอนว่าเมื่อมีการไปมาหาสู่เนี่ยเส้นทางการเดินทางการขนส่งเนี่ย ก็ต้องมีความจำเป็นมันกลายเป็นวิชาชีพนะครับ
ค่ะ
วันนี้ในเรื่องของหลักสูตรโลจิสติกส์เนี่ยมองยังไงครับว่าวันนี้จะต้องเป็นโลจิสติกส์และก็ห่วงโซ่อุปทาน หรือว่ามีภาพองค์รวมอื่นที่จะนำเสนอของมทรพระนครก่อนไหมครับ
อ๋อ อ่าได้ค่ะอันอันดับแรกนะคะก็ต้องพูดอย่างนี้ว่าคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะเอ่อเราก่อตั้งมา
ครับครับ ครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปีนะคะเป็น
โอ้
first business school เลยค่ะเอ่อถ้าเกิดเรียกกันง่ายๆสสมัยเมื่อก่อนว่าเป็นวิทยาเขตพาณิชยการพระนครหรือว่า
อืมอืม
พพนะคะ
ร้อยยี่สิบสามปีเลยนะ
ร้อยยี่สิบสาม ปีค่ะแล้วเราก็เติบโตมานะคะมีความแข็งแกร่งทางด้านบริหารธุรกิจมาอย่างยาวนานนะคะ
อ่า ครับ ครับ
ส่วนสำหรับหลักสูตรโลจิสติกนะคะและโซ่อุปทานเนี่ยก็เพิ่งเป็น
ครับ เป็นสาขาใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นน้องใหม่เลยค่ะเพราะว่าอย่างที่พิธีกรท่านดำเนินรายการมาว่าเดี๋ยวนี้โลกมันแคบ
อืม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  ครับ
ดังนั้นเวลาเราจะทำธุรกิจเนี่ยส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของเรื่องของโลจิสติกนะคะอันนี้ก็มากับประธานหลักสูตรเขาค่ะ
ครับครับ ครับหมายถึงเพิ่งเพิ่งเปิดหรือไงครับ หรือว่าเอ่อมีที่ไปที่มาของหลักสูตรยังไงบ้าง
เปิดมาตั้งแต่ปีห้าสองพันห้าร้อยห้าสิบหกอะค่ะ
ห้าสิบหกโอ้ก็หลายปีแล้วครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
นักศึกษาจบไปทำงานประกอบอาชีพ
ครับ
มาหลายรุ่นมากค่ะแล้วก็เจริญเติบโตในหน้าที่การงานค่ะ
อืมอืมอืม ครับอืม
ค่ะ
แล้วภาพองค์รวมของหลักสูตรเนี่ย เน้นในเรื่องของวิชาการหรือจะต้องมีภาพปฏิบัติมันภาพมันเป็นยังไงบ้างเอ่ย
มีด้านวิชาการตามทฤษฎีแล้วตามหลักการของกระทรวงอะค่ะ
ครับ ครับครับ
แต่ว่าเราก็เสริมด้านทักษะพิเศษสำหรับนักศึกษาออกสหกิจศึกษาซึ่งจะฝึกสี่เดือนหรือสองเดือนก็แล้วแต่
อืม อืมอืม ครับ
บริบทของนักศึกษาแต่ละคนนะคะแล้วก็มีสถานประกอบการที่เอ็มโอ
ครับ
ยู กับเราเพื่อจะให้ความรู้พิเศษ
อืมอืม
ในด้านเฉพาะทางที่นักศึกษาไม่สามารถหาได้จากในห้องเรียนค่ะ
ไปก็เชิญมาเป็นวิทยากรพิเศษเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเช่นกระทรวงอุตสาหกรรมหรือบริษัท
อ๋อครับ
ชั้นนำ
ครับ
ระดับมหาชนใหญ่ๆอะค่ะ
ครับครับเอ๊ะพอพูดถึงสหศึกษาหรือว่าฝึกงานเนี่ยสามสี่เดือนเนี่ยในอนาคตมีมีความเป็นไปได้หรือเปล่าว่าทุกปีมีการฝึกเลยเพราะว่าในเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องของทักษะล้วนๆเนี่ย
ใช่ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วทางเอ่อทางมหาวิทยาลัยนะคะ
ครับ
เน้นในเรื่องของบัณฑิตนักปฏิบัติอ่ะเราเน้นทางด้านทางปฏิบัติ
อืม
ดังนั้นเราก็จะมีทั้งการฝึกงานและก็การสหกิจนะคะ
ครับ
ซึ่งสหกิจเนี่ยนักศึกษาหายไปเลยเทอมหนึ่งไปทำงานกับสถานประกอบการเลยค่ะเทอมหนึ่งส่วนฝึกงานเนี่ยก็แค่สามเดือน
ครับครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะนักศึกษาก็จะได้ความรู้ที่นอกเหนือจากห้องนอก
อืม อืม
นอกในห้องเรียนก็คือเป็นได้นอกห้องเรียนแล้วก็สถานประกอบการเนี่ยโดยเฉพาะโลจิสติกเนี่ยที่มาวันนี้นะคะมีสถานประกอบการมาเซ็น
ครับ
เอ็ม โอ ยู เป็นบริษัทที่ชั้นนำอย่างเช่นบริษัท
อืม
ซิลิกฟาร์มานะคะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเวลาที่โควิดเนี่ยมีการขนส่งวัคซีนบริษัทนั้นนะคะก็เป็นบริษัทขนส่งวัคซีน
ครับ อืมอืมอืม ครับครับ
แล้วก็ให้ความรู้เราในเรื่องของคลังเย็นนะคะอันนี้เขาจะเด่นมากเรื่องคลังเย็นก็คือจริงๆแล้วในหลักสูตรเนี้ยมันมันก็มีครอบคลุมแล้วก็มันมีทั้งเฉพาะทางด้วยค่ะซึ่งพันธมิตรของเราเนี่ยก็มีบริษัทที่ดังๆชั้นนำเนี่ยที่เท่าที่เห็นเขาก็ไปดูฝึกงาน
อืม ครับ ครับ อืมๆ
หรือว่าไปดูงานที่ ที จี บางทีก็ไปที่แหลมฉบังอันนี้ต้องต้องถามทางด้านนี้ค่ะ
อืม ๆๆอ๋อเกี่ยวกับทั้งขนส่งทางอากาศ ทางเรือเกี่ยวข้องหมดไหมครับ
ค่ะทางเรือ
ทางบกทั้งสาม
เกี่ยวข้องหมดค่ะ transport ใช่แต่ช่วงนี้มีอีคอมเมิร์ซก็จะหนักไปทางด้าน
ทางเลย ครับ
warehouse ของการขนส่งสินค้าชิ้นเล็กๆมากกว่า
ครับ และในช่วงของโควิดที่ผ่านมาจะเห็นว่า เอ่อ เรื่องของการสั่งของทางออนไลน์มีเยอะแยะ
ค่ะ
นั่นแสดงบทบาทของ เอ่อ โลจิสติกส์เนี่ยมีมาก
ใช่ค่ะเป็นตัวขับเคลื่อนธุรกิจ
ครับ
ให้กับธุรกิจปัจจุบันก็คือออนไลน์หรือตอนนี้ประเทศขนาดใหญ่อะค่ะ
ครับ
เขาก็ต้อง support วัตถุดิบเข้าประเทศเขาเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ยิ่งจะ
อืมๆ ๆ ครับ
support เด็กเราเข้าสู่กระบวนการของอุตสาหกรรมได้เยอะขึ้น
อืมๆ ๆอย่างนี้หลังจาก เอ่อ อยู่ใน หลังจากช่วงโควิดเนี่ย ทำให้เด็กเนี่ยสนใจเข้ามาเรียน เอ่อหลักสูตรนี้เยอะไหม?
ใช่ค่ะ เยอะค่ะสนใจเยอะอยากจะรู้ว่าทำไมถึงส่งสินค้าชิ้นเล็กๆจากบริษัทใหญ่ๆมาให้เราได้ที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> เออ ๆเออ ๆ เออน่าสนใจนะ <laughs>
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเด็กหลักสูตรนี้ผลิตบัณฑิตออกไปก็ไม่พอความต้องการของตลาด
ครับ
ยิ่งโดยเฉพาะท่านอธิการเนี่ยมีนโยบายว่าเรียนที่ไหนก็เรียนได้ แต่เรียนที่ที่มทรพระนครเนี่ยต้องมีงานทำร้อยเปอร์เซ็นต์ดังนั้นแบบโหหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรฮอตฮิตมากแบบโหติดดาวมากค่ะ
ครับ มีการ survey ใช่ไหมครับว่า จริง ๆ แล้วตลาดเนี่ยยังบุคลากรทางด้านนี้ยังไม่เพียงพออยู่
ก็ถ้าพูดว่าเพียงพอไหมคือปักคือมันสวนทางบางทีเขาบอกว่างานหายากแต่พอสถานประกอบการมาค่ะต้องการเด็กเราแล้วบางครั้งมันไม่พอ
อาๆ ครับ
เสียด้วยซ้ำแต่บางครั้งเด็กที่จบไปก็ออกไปทำงานสายที่เกี่ยวข้องได้คือโลจิสติกมันเป็นครอบคลุมธุรกิจหลายๆอย่างได้
อืมๆ ครับ ครับ
เข้าไปอยู่ในเอ่อองค์กรที่ไม่ได้ไม่ได้เอ่อไม่ใช่เฉพาะทางค่ะเขาก็สามารถที่จะไปวางแผนจัดการให้ได้
อืมๆอ๋อ พอพูดถึงโลจิสติกส์เนี่ย หมายความว่า <tsk> เอ่อ บางองค์กรก็เป็นเรื่องของคลังสินค้า warehouse อย่างเดียวอันนี้ก็มี
อ่า ค่ะก็เฟด
มีอยู่ในโลจิสติกส์
มีค่ะแล้วก็
แล้วก็เรื่องของเส้นทางการเดินทางอะไรก็อยู่ในหลักสูตรสอนทั้งหมด
นำเข้าใช่ค่ะ ค่ะการกระบวนการนำเข้าส่งออกเด็กเราก็ทำได้ freight forwarder พวกเนี้ยค่ะชิปปิ้งสามารถทำได้
อ๋อๆอ๋อชิปปิงก็เกี่ยวข้องด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อเราจะให้ความรู้เรื่องชิปปิง
ใช่ค่ะพวกเทอมต่าง
อืม
Incoterm หรือข้อตกลงทางการค้าต่างๆก็จะมีอยู่ในหลักสูตรพอไปฝึกสหกิจศึกษาเนี่ยสถานประกอบการก็จะชื่นชมว่าเด็กไม่ต้องสอนอะไรเยอะเพราะเขาเขาเข้าใจข้อตกลงทางการค้าระหว่างประเทศแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ อืมๆ ครับ ครับๆ อ๋อ
ประมาณนี้ค่ะ
ก็เรียกว่า เอ่อ แบบนี้ก็เรียกว่าเป็นเรื่องของวิชาชีพที่ว่ายังไงถ้าจบแล้วก็ไม่ตกงานแน่นอน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งเดี๋ยวนี้นะคะ มันจะมีพวกเทคโนโลยีบล็อกเชนเข้ามาเกี่ยวข้องในงานโลจิสติก
อือๆ
เราจะแน่ใจได้ไงว่าสินค้าตัวนั้นเนี่ยมันมาจากฟาร์มหรือว่าผู้ผลิตที่เชื่อถือได้ มันมี
อือ ๆ
การใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา ในโลจิสติกมันก็ยิ่งแบบเหมือนกับพัฒนาตัวโลจิสติกเนี่ยให้มันมีความล้ำหน้าขึ้นไปอีก แล้วก็มีความต้องการในองค์กรของธุรกิจเข้าไปอีก ซึ่งตรงสิ่งเหล่านี้ค่ะ สถานศึกษาจะต้องตามให้ทัน แล้วก็พยายามผลิตบัณฑิตของเราเนี่ยให้ทันกับเทคโนโลยีที่ไปคู่กับโลจิสติกให้ได้
เมื่อกี้พอพูดประเด็นเรื่องสถานศึกษาต้องตามให้ทัน อย่างนี้เทคโนโลยีมันก้าวกระโดดมันเปลี่ยนแปลงเร็วเนี่ยในเรื่องของหลักสูตรต่างๆเนี่ย
ใช่
มันต้องปรับเร็วกว่าเก่าไหมครับปกติเนี่ยของมหาลัยเนี่ยกี่ปีสี่ปีครั้งหรือห้าปีครั้ง
ใช่
สี่ปี
จริงๆสี่ ปีครั้งค่ะ แต่ว่าไอ้พวกเนี้ย
เดี๋ยวต้องต้องปรับทุกปีไหม
มันต้องปรับทุกปี แต่ว่า
ปรับสี่ปีครั้งหนึ่ง
จริงๆ สี่ ปีครั้งใหญ่ แต่ว่าเราสามารถเสริมสอนเสริมได้อย่าง
<laughs> เอาต้องเป็นเสริมเสริมแทน
อย่างเดี๋ยวนี้บัญชีเราก็มีการใช้ เอ ไอ เข้ามา detect แล้วว่าตัวไหนมันเป็น
ครับ เออเออ
fraud หรือเป็นรายการที่เป็นแปลกปลอมหรืออะไรนะการสอบการตรวจสอบบัญชีพวกนี้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องตรวจโดยคนใช้
เออ ครับ
เอ ไอ ช่วยตรวจได้ แต่ท้ายสุดมันก็ต้องโดยคน
อืมอืม
ซึ่งสิ่งเหล่านี้สถานศึกษาก็อย่างที่บอกไงว่าเราต้องมีซอฟต์แวร์ให้นักศึกษาได้ทดลองใช้หรือพวกนี้เราต้องปรับหมดทุกสาขาวิชาของคณะบริหารธุรกิจค่ะ
ครับ อย่างนั้นก็ต้องสอนนักศึกษามีทักษะด้านทางด้านไอทีด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
แน่นอนค่ะ แน่นอนค่ะ ทั้งทางด้านไอทีแล้วก็ทางด้านภาษา
ครับพอพูดภาษานี่เฉพาะตอนนี้เฉพาะภาษาไทยใช่ไหมครับ
ภาษาอังกฤษ
อนาคตมีความเป็นไปได้ไหมครับว่าภาษาต่างชาติด้วยไม่ว่าอังกฤษหรือว่าภาษาจีนอะไร
อ้าวมี
ตอนนี้คณะมีหลักสูตรภาษาอังกฤษค่ะแต่ว่าเป็น
ต่าง
เป็นภาคอินเตอร์
สาขาภาค
ๆภาค
เป็น
อินเตอร์ใช่
อินเตอร์
หลักสูตรธุรกิจระหว่างประเทศ ซึ่งธุรกิจระหว่างประเทศเนี่ยก็เหมือนกับใกล้เคียงกันกับโลจิสติก
ก็เชื่อมโยงกัน โลจิสติก
แต่อันนี้เป็นภาคภาษาอังกฤษเลยค่ะ
อืม มีการจับมือระหว่างประเทศไหมเป็นเป็นมหาลัยร่วมกันแล้วก็มีการสลับเปลี่ยนอะไรเรียนแชร์กัน
มีค่ะ มีค่ะ คืออย่างโดยเฉพาะที่ประเทศเยอรมันนะคะ Fraunhofer นะคะ เป็นมหาวิทยาลัยคู่สัญญาของเรานะคะ ก็มีการส่งนักศึกษาข้ามกันไปข้ามกันมา หมายถึงว่านักศึกษาเยอรมันมาเรียนที่เราก็เก็บหน่วยกิต
อ๋ออ๋อครับ ครับ
ได้แล้วก็เอากลับบ้านเขาไปได้ เช่นเดียวกันกับนักศึกษาเราก็ไปเรียนที่บ้านเขาได้
ครับ
แล้วก็เก็บหน่วยกิตกลับมา หรือประเทศภูฏานนะคะ
ครับ
หรือว่าเรามีหลายประเทศมากอะค่ะค่อนข้าง
อืมอืม แล้วหลักสูตรโลจิสติกเนี่ยมีการส่งสลับเรียนไหม
ถ้าจะมีก็จะมีการเอ่อ work and travel ของเขาอะค่ะ
<laughs> อ๋อ
อ่าอีกหน่อย
จะเป็นโครงการต่าง
ช่วงไหนช่วง Work and Travel เนี่ยช่วงปีหนึ่งสองสามสี่อะไรเนี่ย
อ๋อจริงๆอ่ะถ้าเราถ้าถ้าถ้าเป็น Work and Travel เนี่ยมันควรจะเป็นปีสี่แต่ว่าถ้าเกิดไปเรียนที่นู่นหนึ่ง semester มันควรจะเริ่มตั้งแต่ปีสอง
ครับครับ
อ่ะเพราะเพราะปีสองปุ๊บมันก็อ่ะปีสามไปแล้วก็ปีสี่ก็มาเรียนต่อแล้วก็ฝึกงานหรือว่าสาหกิจต่ออย่างเงี้ยมันก็จะแบบร่วมงานกันระหว่างทั้งมหาวิทยาลัยในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ
อืม อืมอืม อืมอืม อืม
และนอกจากนี้เราก็ยังเชิญอาจารย์ World Class มาสอนในธุรกิจระหว่างประเทศ
อ๋อมี เชิญอาจารย์ต่างประเทศด้วยโอ
Harvard Brown
้
Cambridge อะไรพวกนี้เราเชิญเข้ามาค่ะอันนี้ก็คือให้จริงๆไม่ไม่ได้แค่แค่เฉพาะธุรกิจระหว่างประเทศ
เออเออเออ ครับครับ
เราก็เชิญไปเป็น guest ที่ตามพวกเวลาของหลักสูตรต่างๆ ที่เขามีความต้องการอย่างมีการจัดกิจกรรมอะไรเงี้ย
ครับ อืมอืม อืมอืม
ใครจะคิดบ้างว่าแบบนักศึกษาเราเนี่ยได้ไปเรียนกับอาจารย์ที่อยู่ในฮาร์วาร์ดที่เขามาสอนที่เราเราไม่ต้องยกคลาสไปเรา
อืม อืมอืมอืม อืม
import อาจารย์เข้ามาเชิญอาจารย์มาอย่างเงี้ยก็
ครับ อ๋ออย่างนี้โดยหมวกใหญ่ของคณะบริหารธุรกิจก็มีหลายสาขาเลยครับ
ใช่ค่ะมีหลายสาขาค่ะที่เด่นๆ
อ่าโลจิสติกส์อ่า
บัญชีบัญชีนี่แบบโอ้โหเป็นอะไรที่แบบ
บัญชีบัญชีมีชื่อเสียงมานานแล้ว
ใช่ค่ะ
โหศิษย์เก่าเราก็เป็นผู้บริหารของ ซี พี อย่างเงี้ยค่ะกันกุลอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ อ๋ออ๋อ
ก็เรามาเกิดมา หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปี มันก็รุ่นพี่เราก็โตและแข็งแรง
อืมอืม
แล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือ
อืมอืม อืมอืม
น้องๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ
ก็มีบัญชีการตลาดการจัดการการเงินระบบสารสนเทศนะคะ
ครับ
แล้วก็มีผู้ประกอบการเป็นน้องใหม่
ผู้ประกอบการ
สาขาวิชาการเป็นผู้ประกอบการเป็นน้องใหม่ค่ะ
อย่างโลจิสติกเนี่ยเราเฉพาะปริญญาตรีหรือว่าเรามีระดับปริญญาโทด้วย
ตอนนี้เฉพาะปริญญาตรีค่ะแต่
แต่มีแนวทางไหม
มีแนวทางค่ะตอนนี้กำลังพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา
ครับ อ๋อแปลว่าบุคลากรต้องพร้อมด้วยจึงจะยกระดับสอนปริญญาโทอืม
เพื่อจะเป็น เป็นมีมาใช่ค่ะ
ต้องบอกอย่างนี้ว่าของเขาเนี่ยสี่ปีเรามีทั้งรับนักศึกษาที่มาเรียนปีหนึ่งและเรียนสี่ปีเลย
โอน
หรือเป็นนักศึกษาเทียบโอนคือจบปวช ปวส เอ้ยจบปวส
ปวชต้องด้าน
แล้วก็
ปวส
ด้านไหนเอ่ย
ปวสด้านไหน
เราทุกด้านค่ะด้านพาณิชยกรรมหมดทุกด้าน
อ๋อด้านพาณิชยกรรมก็มาได้
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาต่ออีกสองปีแล้วก็ได้รับปริญญาไป
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นฮอตฮิตเพราะว่าเหมือนกับคนทำงานในวันจันทร์ถึงศุกร์
อ๋อ ครับ
เสาร์อาทิตย์ก็มาเรียนกับเรา
อืมอืม
แล้วก็สองปีก็จะได้วุฒิไป
อืมอืม
ใช่ค่ะ
อนาคตปริญญาตรีจะมีระยะสั้นมากกว่าสี่ปีไหมเพราะว่าพัฒนาการเดี๋ยวนี้
โอ้จะแน่นอนแน่นอน
เพราะเดี๋ยวนี้มันมันมันน่าจะ
อ่า
แน่นอน แน่นอน
สามปีสองปี
เรียนเร็วได้มากกว่านี้
แน่นอน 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 สามปีครึ่ง อันเนี้ยเบสิกคือประมาณสักสามปีครึ่งอย่างเงี้ยค่ะแต่มันก็คงขึ้นอยู่ว่านักศึกษาขยันไหม
<laughs> ครับครับ
ถ้านักศึกษาขยันลงเรียนเยอะๆ
เออ ครับ
ก็มีโอกาสที่เขาจะจบเร็ว
อืมอืม หรือว่าปรับคู่ขนานนะอย่างปีหนึ่งอะเทอมหนึ่งปีสองก็ไปทำงานปีเทอมสอง <laughs> มีการฝึกอย่างนี้เพราะว่าเป็นเรื่องของทักษะโดยเฉพาะนะ
ค่ะ
ของเราเนี่ยส่วนใหญ่อะนักศึกษาเราทำงานด้วยตลอดเนาะ
อืม ครับครับ
อ่าทำงานด้วยตลอดหมายถึงว่าเรียนไปด้วยทำงานคู่กันไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
คือคือต้องบอกว่าไม่ได้เรียนทุกวัน เพราะเราเราอาจจะมีวันว่างวันไหนที่ว่างนักศึกษาของเราเนี่ยเขาก็จะไปมี
ครับ
second job ของเขาอะไรก็แล้วแต่ซึ่งเราก็สนับสนุนนะคะ
อืมอืมอืม อืม เรามีจัดหลักสูตรย่อยไหมเช่นมินิเครดิตอะไรเก็บเล็กๆน้อยๆแล้วมาผสมผสาน
อามีค่ะ อันนี้เรากำลังจะเปิดโครงการบัณฑิตพันธุ์ใหม่นะ
เป็นไงครับบัณฑิตพันธุ์ใหม่
นะ บัณฑิตพันธุ์ใหม่ก็คือเป็นโครงการที่ตอบสนองนโยบาย S-Curve ของรัฐบาลนะคะ ตอนนี้เรามีสาขาที่เป็นการตลาดการตลาดยุคใหม่นะคะ เป็นพวก digital marketing เนี่ยเรากำลังเปิดช่วงเดือนนี้พอดีเลยค่ะ
ครับ อืมอืม
ก็คือเหมือนกับให้ประชาชนที่สนใจเข้ามาสมัครเรียน
อืมอืม อืมอืม
ก็คือรับประมาณ สี่สิบ คนไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยค่ะ
เรียนออนไลน์หรือ onsite ครับเนี่ย
เรียนไฮบริดคู่กัน
ไฮบริด
แล้วก็มีไปฝึกงานที่สถานประกอบการก็มีค่ะ
สลับกัน อ๋อ
ที่เซ็นมาก็มีของ ซีคอนสแควร์
อ๋ออ๋อ
ที่วันนั้นไปเซ็น เอ็ม โอ ยู มานะคะ ของกันกุลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ก็ก็เข้ามามีส่วนร่วมค่ะ
ครับครับอย่างของของของโลจิสติกก็ เช่นเดียวกันใช่ไหมมีมีอะไรพิเศษมากกว่า
หมายถึงมากกว่าเรียนในห้องเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
คือเราอย่างสม่ำเสมอค่ะ เราก็จะจัดโครงการให้นักศึกษาออกไป
ครับ
observe ข้างนอกว่าเขาทำอะไรกันอยู่ แล้วก็จะมีวิชาสัมมนา
เออเออ
วิชาวิจัยพวกนี้ค่ะ
แล้วมีเพิ่มวิชาการตลาดอย่างเมื่อกี้พูดถึงไหมครับ
เขา อ๋อ
ปีหน้า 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 ปีหน้า
เออ
คือ คือปีนี้เรานำร่องก่อนการตลาด
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าคือยิ่งอาชีพอย่างนี้เป็นอาชีพที่แบบนิยมนะคะ ปีรับรองว่าปีหน้าเราอาจจะจัดคอร์สสั้นๆ
เออเออ
แล้วก็เก็บเป็น credit bank เอาไว้
ครับ
ก็คือมาเรียนกับเราแล้วเก็บเครดิตไว้ก่อนแล้ว
อืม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 
ถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะเป็นนักศึกษาเรายาวๆเนี่ย
ครับ
ก็สามารถที่จะมาต่อเนื่องได้เลย
อืมอืม
เอาเครดิตหน้าไปต่อ
อืม
อาจจะมีปีสำหรับปีหน้าเป็นโครงการนะ
ครับ อนาคตความเป็น classroom จะหายหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เพราะหลังจากโควิดเนี่ยทำให้คนเนี่ยเข้าสู่โลกออนไลน์ได้เยอะมากเลย
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันมีนิยามที่ว่าครูอ่ะต้องเป็นไกด์ไม่ใช่ครูเหมือนสมัยเมื่อก่อนนะนะที่สอนมันเป็นโค้ชเป็นไกด์เป็นอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่เป็นโค้ชเป็น coaching แล้ว เออ ครับ
ซึ่งแต่อย่างอย่างไรก็แล้วแต่ค่ะ ของเราเนี่ยเน้นปฏิบัติซึ่งอันเนี้ยเขาก็เอ่อไปดูงานค่อนข้างเยอะ
ครับ
แล้วก็ไปให้นักศึกษาไปฝึกเอ่อเป็นเวิร์กช็อปอะไรเงี้ย
ลงเวิร์กช็อปข้างนอก
ครับอืม
เรายังมีชมรมโลจิสติกที่เป็นนักศึกษาทำเลยนะคะ
อืม อืมอืม
ก็ยังมีส่วนเสริมเข้าไปซึ่งแล้วแต่เด็กเลยว่าเขาสนใจที่จะทำเรื่องอะไรในเรื่องของโลจิสติก
อืมอืม
เราก็อนุมัติโครงการให้ค่ะ
อืม อย่างการขนส่งอย่างทางอากาศก็ดีทางเรือก็ดีทางบกมันมันจะมีความแตกต่างอะเราเราหมายว่าเราให้นักศึกษาเข้าไปถึงหน้างานเลยไหมครับอย่างเช่นการส่งขนส่งทางอากาศหรือว่า
อ่าค่ะ
หรือว่าทาง
ทางเรือ
รถไฟทางเรืออะไรต่าง
อ๋อทางขนส่งทางอากาศนักศึกษาก็อาจจะไม่ได้เข้าไปในพื้นที่ที่หวงห้ามค่ะแต่ว่าเขาก็จะมีโอกาสได้เข้าไปว่าสายการบินจัดแบบไหนแล้วก็ระหว่างคนกับสิ่งของที่ต้องไปด้วยกันต้องมีวิธีการขั้นตอนหรือว่าข้อห้ามอะไรบ้างค่ะเขาจะรู้แล้วถ้าเกิดว่าทางสายเรือนี่ก็ได้ขึ้นไปบนเรือเขาแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นระยะทางที่ไม่ไกลนักศึกษาก็สะเอ่อพี่เลี้ยงอะค่ะก็สามารถชวนนักศึกษาขึ้นไปแล้วก็หาประสบการณ์บนเรือ
ๆครับครับ อืมอืม อืม อืม อืมอืมอืม ครับ อืมอืม อืมอืม
ระหว่างขนส่งได้ค่ะ
พอพูดถึงโลจิสติกส์มันมีเรื่องของระบบจัดเก็บเรื่องของสินค้าอะไรต่างๆเนี่ยมีความเป็นได้ไหมครับว่าอย่างประเทศไทยในเรื่องของวิสาหกิจชุมชนต่างๆเกษตรกรต่างๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยถ้าเขามีความรู้ตรงนี้เนี่ยมันน่าจะช่วยในเรื่องของการบริหารจัดการของเขาในเรื่องของ
โลจิสติก
เราเราจะมีการเข้าถึงพวกนี้ไหม
มีค่ะก็คือตอนนี้การพัฒนาผู้ประกอบการจากสถาบันการเงินที่ระดับใหญ่ๆของประเทศไทยค่ะเขาก็ให้เราร่วมมือกับเขาเพื่อจะเข้าไปพัฒนาผู้ประกอบการ
ครับ ครับ อืมครับ
ตอนนี้ก็เริ่มของธนาคาร
อ๋อธนาคารออมสินคือ
ครับครับ
เราจะได้รับงบจากธนาคารออมสินทุกปีนะคะแล้วเราต้องลงไปบริการวิชาการแก่ชุมชนก็คือเริ่มตั้งแต่พัฒนาผลิตภัณฑ์ซึ่งคณะบริหารธุรกิจเนี่ยทำอย่างเดียวทำคนเดียวไม่ได้แล้วก็มีร่วมกันบ้างกับคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์สถาปัตยกรรมเนี่ย
อืม ครับ อืมอืม ครับ ครับ อืมอืม
ลงไปที่ชุมชนแล้วก็เข้าไปช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วก็
ครับ
อืมองค์ความรู้
สอนการตลาดออนไลน์ช่องทาง
โลจิสติก
อืม
ออนไลน์ สอนการคิดต้นทุนเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ
ครับครับ ครับ
แล้วก็ทาง
ด้านโลจิสติก
ด้านโลจิสติกเนี่ยก็
อืม
ต้นทุน
เป็นส่วนหนึ่งค่ะ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้พูดถึงคณะเอ่อคหกรรมใช่ไหมครับ
ก็เข้าไปช่วย ค่ะ
ก็มีเหมือนกันใช่ไหม
มีค่ะก็ค่าค่ากรรมคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ แต่เดิมก็คือเป็นโชติเวชนะคะ สมัยเมื่อก่อน ซึ่งถ้าเกิดเอ่อ ได้เห็นตามข่าวเวลาที่เอ่อที่ทำเนียบรัฐบาลต้อนรับแขกบ้านแขกเรือนก็จะเห็นเป็นดอกไม้ที่สวยๆ
ครับ อ๋อ อ่าเนี่ยเป็นเป็น image เลย
หรือล่าสุดเนี่ยค่ะเอเปกเนี่ยค่ะคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ก็ไปทำอาหาร
<laughs> ครับครับ อ่าอ่าอ่า
ที่ให้ผู้เอ่อผู้นำเอเปกทานเนี่ยอันนี้ใช่แล้วก็ยังมีงานอื่นๆอีกค่อนข้างเยอะแยะค่ะ
ครับ ครับ ในการเปิดรับสมัครเนี่ยไม่ทราบว่าเดี๋ยวนี้มีการปรับไหมครับว่าไม่ไม่ใช่ว่ารอเอ่อต้องสมัครเอ่อเทอมหนึ่งได้อย่างเดียว
ตาม
อาจจะสมัครได้ทุกเทอมเดี๋ยวนี้มีพัฒนาการพวกนี้ไหม
อ๋อจริงๆแล้วเวลาที่เราเปิดรับเนี่ย เราก็จะเปิดรับเป็นเทอมหนึ่งก่อนใช่เป็นเทอมหนึ่งก่อนแต่ว่าเราจะมีระบบ
ปีละครั้งปีละครั้ง
fast track เข้ามาเหมือนกับสมัครปุ๊บเนี่ยไม่ไม่คือไม่ต้องรอรอบสมัยก่อนเรา
ครับครับ
เราจะต้องแบบรอเป็นรอบแต่อันนี้เราก็จะมีระบบ
ครับ ครับ
fast track ให้นักศึกษาสมัครได้แล้วก็สามารถที่จะชำระเงินได้ทางเอ่อช่อง
ครับ
เคาน์เตอร์เซอร์วิสเช่น เซเว่น อีเลฟเว่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ก็ก็ก็จะช่วยอำนวยความสะดวกมากขึ้น
เอ๊ะอย่างพอพูดถึงเมื่อกี้เซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยอยู่ในกรอบของโลจิสติกหรือ
ค่ะ
supply chain ด้วยไหม
อยู่ค่ะเพราะว่าเขาการเป็นการจัดสินค้าที่ต้องทันต่อหลายๆสาขาของเขาใช่ไหมคะ
หมายถึงเรื่องของการจัดสินค้าอันนี้ก็สิ่งที่เขาต้องเรียนรู้
ใช่จัดด้วยแล้วก็การเติมเต็มสินค้าให้อยู่บน shelf อยู่ตลอดเวลา
อืมอืมอืม
จะสังเกตถ้าเกิดว่าเป็นบริษัทที่เขาค้าขายเขาเรียกอะไรสินเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่น
ครับครับ
เขาก็จะมีสินค้าเติมเต็มอยู่ตลอดเวลาอันเนี้ยก็ต้องมีการคำนวณว่าสินค้าตัวไหนต้องการหรือไม่ต้องการแล้วในคลังสินค้าต้อง
ครับ อืมอืมอืม
support เวลาไหนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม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 เพราะว่าตลาด จะแข่งขันเรื่องดุดูเดือดแล้วนอกจากเซเว่นอาจจะมีเจ้าอื่นขึ้นมาอีก
ใช่ค่ะ เจ้าอื่นใช่ค่ะ
แสดงว่าบุคลากรด้านนี้ การผลิตเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อวิวิเส้นทางในการประกอบอาชีพก็แน่นอน
ใช่ค่ะ
อืม
เอ่อ
ใช่ค่ะ
ของของ ของราชมงคลพระนครมีถึงระดับปริญญาเอกไหมครับ
มีค่ะที่คณะบริหารธุรกิจมีตั้งแต่ปวชค่ะ
อ๋อปปชยังมีอยู่เหรอ
ยังมีค่ะเพราะว่าเราเอ่อรากฐานเรามาจากปวช ดังนั้นเราก็ยังมีอยู่หนึ่งห้องที่เป็นของปวชที่เป็นทางด้านบัญชีเลยค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีปวชปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกค่ะก็มีครบหมดเลยค่ะ
ครับ อืมอืมแต่ปวชไม่ได้ไปสังกัดกระทรวงศึกษานะครับ
อัน เอ่อไม่ได้สังกัดกระทรวงศึกษาแต่เราเหมือนกับใช้เล่มเดียวเอ่อกันกับอาชีวะค่ะ
อาชีวะ
อืมอืมอม
อันนี้ก็เป็นอาจารย์สอนปวชเหมือนกันค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
<laughs>
ปู
แล้วมี
ก็คือ
พื้น
โรงเรียนสาธิตแล้วไหมสาธิต
มันยังไม่มีค่ะ
ยังยังยังไม่มีอันนั้น
<laughs>
อันนั้นคือ
ด้วยกรุงเทพมีมหาลัยเอ่อมี
advance เลย
advance
โรงเรียนเยอะอยู่
เออ
ครับ
กรุงเทพ
ใช่ อันนี้ก็คือเราก็เก็บปวชไว้เพราะแต่ก่อนดังมากเหมือนประมาณแบบ
อ่า
ห้าพัน คน
ครับ
แล้วเราเอาจำนวนน้อยมากที่จะเข้าพาณิชยการพระนคร
อ่า
เราก็ยัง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 เก็บเอาไว้อยู่ค่ะ
ครับท่านผู้ชมก็แหมกำลังคุย สเอ่อสนุกเวลาหมดแล้ว อยากจะให้ทั้งสองท่านโดยเฉพาะท่านคณบดีและประธานหลักสูตรฝากถึงท่านผู้ชม เอ่อท่านละหนึ่งนาทีครับเชิญเลยครับ
อ่าก็คือถ้า ตามนโยบายของท่านอธิการนะคะก็ต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าเรียนที่ไหนก็ได้ แต่เรียนที่มทรพระนครต้องมีงานทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ดังนั้นก็ทางคณะยินดีที่จะดูแลนะคะนักศึกษาทุกท่านนะคะ แล้วก็ มาสมัครเรียนกัน แล้วก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ
เชิญเลยครับ
ค่ะ สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทานนะคะ คือ มหาวิทยาลัยมุ่งเน้นให้นักศึกษาได้ทั้งในห้องเรียนทั้งภายนอกห้องเรียน และบางครั้งที่นักศึกษา สงสัยเรื่องอะไรที่เฉพาะทางไม่ต้องกลัวค่ะ เรามีเครือข่ายของเอกชน เครือข่ายของกระทรวงต่างๆของประเทศไทยกับต่างประเทศของสาขาอื่นที่สามารถช่วยเราแล้วก็ เขาเรียกว่าสร้างโอกาสทางการศึกษาแล้วก็มองเห็นการไกลว่าเราควรจะไปเส้นทางไหน เราไม่จำเป็นต้องทำงานสายตรง แต่ว่าโลจิสติกส์สามารถเข้าไปเป็นส่วนขับเคลื่อนของในทุกธุรกิจได้ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับเรียกว่าการศึกษาวันนี้เนี่ยไม่เติมเต็มไม่ได้นะครับ เพราะโลกมีการแข่งแข่งขันที่สูงมาก วันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่มาให้สาระดีๆกับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการคิดดีสังคมดีทางสถานีโทรทัศน์ TNN สอง นะครับ True Vision เจ็ดแปดสี่ Facebook แล้วก็ Instagram หรือ YouTube ได้ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ